ทีนี้นะครับถ้าท่านใดที่สนใจนะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะเข้ามาวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเลยนะครับยังไม่ได้ขัดสีเลยนะฮะแต่ไม่มีตำหนิใดๆทั้งภายนอกภายในนะฮะ คอนโซลจะเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะฮะ Wrangler Rubicon นะครับ ที่ผมบอกว่ารุ่นนี้นะฮะ Rubicon จะให้สิ่งนี้มานะครับสิ่งนี้มาก็คือนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีรถออฟโรดเข้าใหม่ขวัญใจสายลุยนะครับสายเลือดอเมริกันของแท้นะครับใช่เลยครับผมอยู่กับรถ Jeep Wrangler นะครับ Jeep Wrangler รุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc 270 แรงม้านะครับเกียร์ 8 สปีดบอกเลยว่ารุ่นนี้ขับสนุกแน่นอนนะครับท่านใดที่ชอบนะรถสายลุยสายออฟโรดบอกเลยว่าเรามีรถเข้ามาใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้คันนี้บอกเลยว่าสีเขียวนี่นะครับเหนียวซับนะครับ ขวัญใจสายลุยนี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละจุดนะครับว่ารถคันนี้ได้เข้ามาใหม่สภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นJL นะครับคือโฉมสุดท้ายของปัจจุบันแล้วสำหรับจี๊ปนะฮะรถ สายลุยจากอเมริกันนะครับคันนี้รถใหม่นะฮะรถใหม่อยู่ที่ 5,500,000 นะครับ5,490,000 บาทตีไป5,500,000นะครับบอกเลยว่าคันนี้เป็นทางเลือกที่สุดคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับเหมือนที่บอกครับจี๊ปคันนี้เครื่องยนต์ 2,000 cc นะฮะเครื่องยนต์ ที่บล็อกไม่ใหญ่มากนะครับเพื่อ ความประหยัดน้ำมัน แต่ว่าใส่เทอร์โบเข้ามาทำให้อัตราเร่งแรงม้าผลิตได้ถึง270 แรงม้านะครับสำหรับเกียร์ 8 สปีดนี่ขับมันอย่างแน่นอนนะครับ ห้องเครื่องนะครับจะเห็นได้ว่าห้องเครื่องสะอาดสีเดิมนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยมีการชนเก็บสีใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะแผ่นกันความร้อนนะครับไม่มีรอยไม่มีตำหนิใดๆนะครับนี่คือห้องเครื่องนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะชอบที่ไฟนะ JL เนี่ยนะครับ ทำไฟออกมาใหม่นะฮะดูเก๋มีสไตล์นะครับกันชนหน้านะครับถ้าเป็นรุ่น Rubicon นะจะมีตะขอ ออกมานะฮะแล้วก็ มีช่องตรงนี้นะครับกันชนที่จะดูแข็งแรงบึกบึนมากกว่านะครับ มาต่อนะครับคันนี้ ยางนะฮะเปลี่ยนใหม่เป็นโยโกฮาม่านะครับ Geolanda MT นะครับแม็กติดรถนะครับตัวนี้เป็น 265 70 ขอบ 17 นะครับ จี๊ปใส่ใจแม้กระทั่ง นะฮะ น้องทัดมาดูนะล้อแม็กมีลายของรถจี๊ปด้วยนะซึ่งแต่ก่อนรถจี๊ปเป็นรถสำหรับ ต่อสู้ทางทหารอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นความบึกบึนความทนทานนี่หายห่วงแน่นอนนะมาดูต่อครับ ทัดเนี่ยกระจกเนี่ยเขาก็ใส่ใจแม้กระทั่งว่ามันต้องมี เขาเรียกอะไร มีภาพรถจี๊ปอยู่ในกระจกด้วยนะครับราคาแผ่นหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับเพราะคันก่อนที่ซื้อมาก็เคลมกระจกให้ลูกค้าอยู่นะครับต่อมาที่เห็นนะครับคันนี้นะครับ ภายในนะครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะฮะตะเข็บสีแดงนะฮะเดินด้ายสีแดง ปักที่บอกว่า Rubicon นะครับ Rubicon หมายถึงว่าเป็นรุ่นที่ตกแต่งมานะครับเฉพาะนะฮะมี diff lock ไฟฟ้านะครับมีอุปกรณ์ช่วยเหลือพิเศษอ่ะถ้าไปทางโน้นดีกว่าจะได้บอกรายละเอียดของรถได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะครับท่านผู้ชมจะได้ฟังเสียงด้วยว่าเสียงเครื่องยนต์คันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เป็น push start นะครับออปชั่นรุ่นใหม่มานี่ถือว่าก็ให้มาครบนะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์นะครับ คันนี้นะครับ คอนโซลจะเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะฮะ Wrangler Rubicon นะครับ ที่ผมบอกว่ารุ่นนี้นะฮะ Rubicon จะให้สิ่งนี้มานะครับสิ่งนี้มาก็คือนะครับ เป็น diff lock ไฟฟ้านะครับจะเห็นว่า ด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับเป็น diff lock ที่สามารถ เวลาเข้าก็สามารถนะครับ เข้า diff lock นะฮะเวลาเข้านะฮะ มันก็สามารถขับ 100% โอกาสที่ล้อฟรีนะครับจะไม่มีเพราะนั้นเองการปีนป่ายนะฮะในทางที่เป็นทางชันหรือทางลื่นนี้จะทำได้ดีนะฮะเพราะนั้น diff lock หน้าหลังได้นะครับแล้วก็จุดต่อมาเขาเรียก sway bar sway bar คือจุดนี้ครับ sway bar นี่หมายถึงว่าเหล็กกันโคลงนะครับเราสามารถหย่อนลงได้เพราะว่าเวลาล้อใดล้อหนึ่งนะฮะลอยนะครับก็จะทำให้การปั่นเกาะพื้นนะฮะการเกาะพื้นทั้ง4ล้อเนี่ยทำได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเอง sway bar นี่ปลดเหล็กกันโคลงให้หย่อนลงไปเพราะฉะนั้นการเกาะพื้นทั้ง4ล้อก็ทำให้การปีนป่ายหรือการลุยผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนี่คือข้อดีของจี๊ปนะฮะ Jeep Wrangler รุ่นนี้นะฮะที่รุ่น JK ไม่มีแต่ JL รุ่นสุดท้ายนี้ให้ diff lock ไฟฟ้าให้ sway bar ตัวปลดกันโคลงมาอ่ะต่อมาเรื่องออปชั่นทั่วไปนะครับพูดง่ายว่าอย่าง หน้าจอนะฮะที่เป็นจอ touch screen นะฮะระบบ media นะฮะทุกอย่างนะฮะแอปพลิเคชันต่างๆเชื่อม navi ทุกอย่างให้มาครบหมดเลยนะครับนี่คือความสุขสบายของรถอเมริกันนะครับซึ่งสมัยแต่ก่อนเองออปชั่นจี๊ปจะให้มาน้อยแต่รุ่นใหม่ๆเองให้มาครบเลยนะครับส่วนเลขไมล์นะครับเลขไมล์คันนี้หน้าปัดอยู่ที่ 55,398 กิโลเมตรเลขไมล์นะฮะเครื่องยนต์เบนซินนะฮะต้องบอกว่าคันนี้แรงขับสนุกแน่นอนนะครับแล้ว range ในการที่ขับตอนนี้น้ำมันอยู่ประมาณ1/4ถังนะก็อยู่ประมาณ166กิโลเมตรก็บอกระยะได้ว่าเราจะวิ่งไกลไปกี่กิโลนะครับเพราะไม่ได้แตกต่างจากรถยุโรปรถญี่ปุ่นทั่วไปนะออปชั่นรุ่นใหม่ๆมาสำหรับจี๊ปให้ขับขี่สะดวกสบายทั้งสำหรับทางลุยนะแล้วก็ทาง ถนนที่เป็น on-road ทางลาดยางได้นะฮะมาดูเรื่องเอกสารทะเบียนนะคันนี้จดทะเบียน10 กันยายน 2564 หรือปี 2021 นะครับแต่คันนี้เป็นคศ20 นะครับรถ2ปี3ปีนะฮะรถ จดทะเบียนมา 2 ปี 64 ก็ 66ฮะประมาณ 2 ปีนะครับไมล์ 50,000 โลก็ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากทั้งภายในและภายนอกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูเพิ่มเติม <coughs> นอกเหนือจากภายในที่เราเห็นน้องทัศน์ดูประตูด้านหลังด้วยนะครับ เบาะเห็นแล้วนะครับว่าเบาะคู่หน้าภายในนะฮะ เรียบร้อยนะไม่มีตำหนิใดๆด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เบาะ ผู้โดยสารตอนหลังนะฮะแทบไม่มีรอยใดๆเลย เพราะว่า เจ้าของใช้รักษาดีมากนะครับ ทีนี้สิ่งที่ตกแต่งเพิ่มโอเค มาดูทางนี้แล้วกันนะฮะมาดูทางนี้แล้วกัน ขอลากเรือครับที่เพิ่มให้มานะครับ ตัวนี้ นะครับเป็น ยี่ห้อฮุกนะครับมาสเตอร์ฮุกนะครับสำหรับลากเรือลากจูงต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ อีกสิ่งหนึ่งสำหรับคันนี้ที่ตกแต่งเพิ่มนะครับคือบันไดข้างนะครับ จะเห็นว่าบันไดข้างคันนี้นะครับ ออกแบบมาแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมากนะฮะเพราะปกติบันไดเขาจะเป็นบันไดพลาสติกนะแต่คันนี้เป็นบันไดนะครับบันไดเหล็กแข็งแรงมากนะครับ สติกเกอร์รูบิคอนนะฮะโดดเด่นเลยสีเขียวด้วยนะครับ สีเขียวนี่นะฮะรุ่นนี้เขียวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อยู่ใน Jeep Wrangler Gladiator นะครับ มีสีเขียวนี้ออกมาให้นะ เขียวทหารเลยนะครับดุดันบึกบึนเลยนะฮะ โอเคขออนุญาตล็อกฝากระโปรงกัน ชอบอย่างหนึ่งนะความเป็น original ของเขานะฮะยังล็อกฝากระโปรง แบบรถจี๊ปสมัยโบราณนะฮะที่ล็อกด้านข้างนะยังความเป็นเอกลักษณ์ของจี๊ปอยู่นะครับ ทีนี้นะครับถ้าท่านใดที่สนใจนะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะเข้ามาวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเลยนะครับ ยังไม่ได้ขัดสีเลยนะฮะแต่ไม่มีตำหนิใดๆทั้งภายนอกภายในนะฮะรถใหม่เหมือนที่ผมนำเรียนนะครับว่า 5,490,000 บาทตีกลมๆคือ5 ล้าน 5คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ราคาพิเศษมากๆนะครับ ประหยัดไปประมาณ1,500,000 บาท ผมนำเสนอราคาพิเศษนะครับแค่ 3,999,000 บาทครับ ถูกต้องครับ 399 4 ล้านมีทอน นะครับท่านผู้ชมครับ ราคานะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ประหยัดไป150,000กับรถแค่ 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ 0847776699 ครับ หรือ add LINE ID นะครับ ส่งรายละเอียดรถเพิ่มเติมให้ได้ แต่คันนี้บอกเลยไม่มีตำหนิใด ๆ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รถยนต์มือ 2 เข้ามาใหม่ๆนะครับ ผมจะนำเสนอรถนะครับ ให้ใหม่ให้ท่านได้ชมทุกๆวันนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์นะครับ ว่ามีรถเข้ามาใหม่ได้ส่งให้ท่านดูทุกวันนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับได้ที่เว็บไซต์ www.mongkolcarcenter.com นะครับ เวลามีรถเข้าใหม่มาเราจะอัปเดตนะเวลารถขายออกไปแล้วก็จะ ลบออกไปนะครับ เพราะว่าเผื่อบางท่านอาจจะมาดูใน2 เดือน 3 เดือนข้างหน้าแล้วรถไม่อยู่แล้วนะครับ จะได้อัปเดตรถในสต็อกของเราด้วยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ รับ ชมรับ ดูรถที่เข้าใหม่ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ถ้ามีรถเข้าใหม่เราจะ รีวิวให้ท่านดูทุกวันนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตาม ขอบพระคุณครับ